โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับ กลับมาพบกับ Battlefield 1 ในโหมดเนื้อเรื่องแคมเปญอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อย่าเพิ่งไปรอด้วย โอเค โอ้ไปไม่รอเลย โอเคนะฮะ เราต้องออกมาสำรวจก่อนนะ แต่เหมือนพี่แกไม่รอเราเลยนะ ไปก่อนเลย เดี๋ยวดิ ใจเย็น โอเค เราต้องเดินลงมาสำรวจป่านะครับ หลังจากที่เราผ่านความเป็นความตายแล้วก็รอดมาได้ จากการส่งนกพิราบสื่อสารไปช่วยให้ฐานส่งปืนใหญ่มายิงนะ เอ้ยปืนใหญ่ยิงมาช่วยนั่นแหละ โอเค เฮ้ย ซากรถเหรอ อันนี้ของเราปะ Mark 5ปะ Mark 3ปะ
God almighty, that's a field guns too.
โอ้โห สุดยอด
Edwards, have a recce up ahead.
edward
There's a gun, you'll need to deal with it. If things go sour, you come and blast it.
ไอ้นี่
Otherwise, we'll bring Bess up when you give the signal.
โอเค โอเค ไอ้นี่ ไอ้รถคันเนี้ยมันโดนปืนภาคสนามยิงนะ
Edwards! Move!
edward ไป กูรู้แล้ว โอเค มันบอกว่าให้เราไปดูก่อนนะว่าข้างหน้ามีปืนภาคสนามไหม ถ้าเกิดมีให้ส่งสัญญาณมาด้วย เดี๋ยวมันจะเอารถถังเนี่ยไปยิงไปบึ้มให้เอง เราก็ต้องไปสำรวจครับว่าข้างหน้ามีปืนภาคสนามไหม โอ้ยเดี๋ยวอะไรศัตรูเหรอ เดี๋ยวมันเปลี่ยนอาวุธไงวะ โอ้โห มีแต่ ปืนพกกับค้อนโง่ๆ เดี๋ยวแล้วมันนั่งยังไงอะ โอ้โห alert <laughs> โอ้ตายละ ยิงแม่งเลย โอเคหลบโอ้โหระเบิด เดี๋ยว หลบก่อน โอ้ยโคตรแรงเลย เดี๋ยวผมหยิบปืนก่อนโอเค มาได้ปืนละ นี่ใช่ไหมศัตรู โอเค เอ้าทำไมยิงไม่ตายวะ นั่นเพื่อนเหรอ ไม่น่ามีเพื่อนเนี่ยนี่มันศัตรูอะแต่มันยิงไม่ตายอะโอเคช่างมันโอ้ยกระตุก โอเคไปไปต่อ นั่นไงปืนภาคสนาม โอเคเอาเน็ตหลุดเฉยช่างแม่งเล่นต่อ มายิง ใจเย็นใจเย็นเราลุกมากไม่ได้ตอนนี้ เปิดลังอาวุธ จัดการมัน เดี๋ยวก่อนนะ โอเคหยิบแม่งให้หมด จัดการเลย edward ใจเย็นดิ โอเคมา โอเคไหนปืนสนามใช่ปะ อยู่ไหนแล้วอ่ะตายหมดแล้วเหรอ เอา <laughs> ตายหมดเฉย โอเค มาไปได้แล้วนะโอเคเก็บก่อน นี่มา
Edwards,
edward
there you are, lad.
อยู่นี่เอง
Magic driver, that's magic.
แหม เวทมนต์ขับรถใช่
Wouldn't even know there was a war on, eh?
ไหม ไม่รู้อะไร
Hang back, I'm pushing through the wire.
โอเคใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวฉันจะเจาะผ่านลวดหนามนี้ให้ โอเคมาเจาะเลยเลยจ้า
I can't see a damn thing.
ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยนะ edward
Edwards, get up front and lead us through.
ไปด้านหน้าซิแล้วคอยนำเราหน่อยโอเคอย่าไปไกลมากนะ
Don't get too far ahead.
ได้จัดไปเลยจ้า มาเราต้องนำแล้วนะไปไกลมาก โอเค ไปตรงๆได้ไหม <laughs> ไปตรงๆหรืออ้อมได้ไหมหรือยังไง โอเคเดี๋ยวผม อ้อมเลยก่อน
Looks like there may be trouble up ahead.
ดูเหมือนข้างหน้าจะมี ปัญหานะ
You go scout, and if everything is all right, give us a signal.
นายไป สำรวจดิ ทุกอย่างโอเคก็ให้ สัญญาณเรา
We'll come to help if we hear any trouble.
โอเคถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราจะช่วย ได้ <laughs> เดี๋ยว โอ้โหดูมันดักไว้หมดเลยอะดูดิ ไปไงวะ เดี๋ยวอยู่กี่ตัว เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะ นี่นะ เก็บแม่งให้หมด โอเค อันนี้มันเป็นคลังอาวุธใช่ปะโอ้นี่ไงโอ้โหบึมเลย เปิดเข้าไป มีอะไรมั่ง เอาปืนไหนดีวะ ปืนนี้ดีกว่า โอเค นี่ก็กล่องเปิดได้ด้วย นี่เป็นระเบิดนะ โอเคไม่มีแล้วนะไปละ โอเคเราต้องไปสำรวจสอดแนมให้ edward เอ้ยไม่ใช่ edward นั่นมันเราด้วยวะให้ไอ ชื่อมันจำยากจังว่าจ่าหัวหน้านั่นนะ ทันสวดอะไรสักอย่างมา นี่ยิงแม่งเข้าหัวไปเลย มารู้ตัวละ มาไป สาย stealth ไม่ใช่สายเราอยู่แล้วนะ ยิงเข้าไป ยิงโดนยากจังวะ แค่หลบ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  เฮ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ตบหน้าแม่ง ซ้ายขวาซ้ายขวาเคลียร์ไหม โอเคเราต้องมาเคลียร์ก่อนนะก่อนที่มันจะเอารถถังเข้ามาช่วย เอ้ยไม่ใช่รถถังเข้ามาช่วยรถถังเข้ามาเนี่ยแหละสนับสนุน เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหบานลบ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 โอเคกดนี้ตรงนี้ตรงนี้นะเอ้ากดถูกด้วย โอเคหาปุ่มนั่งเจอแล้ว โอ้เกือบตาย โอ้อย่างยากเลยบอกตรง ไอ้จอยเล่นแม่งแต่มันก็สนุกนะมันสั่นได้อะไรได้มันได้อารมณ์กว่าใช้เมาส์คีย์บอร์ดอะจริงๆโอเคเดี๋ยวผมหยิบปืนใหม่ก่อนได้ไหมกระสุนจะหมดละ เดี๋ยว เมื่อกี้ผมมีปืนก่อนหน้านี้โอเคเมื่อกี้ไอ้ที่ผมเปลี่ยนไปมันน่าจะเป็นปืนแบบปืนยิงไม่อัตโนมัตินะมันกึ่งๆอ่ะมันทีละนัดอ่ะถ้าผมจำไม่ผิด เปลี่ยนอาวุธดีกว่า โอเคมา เอาอยู่ไหนมั่งวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหมันยิงรถถังเราแล้ว ไหนอ่ะเนี่ยปืนภาคสนาม ปืนในแม่งอย่าง RPG ใจเย็นใจเย็นเรารับความเสียหายต่อไปไม่ได้แล้ว โอ้โหเปลี่ยนกระสุนโคตรนานเลยปืนนี้แต่ว่าแม็กเยอะนะ มันกำลังทำลายเรา ไหนไหนไหนอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหได้อีกทนได้กี่นัดเนี่ย โอเคโอเค พอเลยพอเลยโอเคโอเคโอเคมา โอ้อ๋อเราเห็นเลือดอยู่นะโอเคเราไปซ่อมได้ โอ้ผมซ่อมกันดีกว่าวะมีอุปกรณ์ซ่อมไหมเนี่ยโอเคมา บล็อกแป๊กบล็อกแป๊ก เงืด เงืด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 โอเคไป เปลี่ยนอาวุธปืนก่อน โอเคมาตรงนี้ มันซุ่มอยู่ตรงนี้ใช่ปะไหน alert เหรอ alert เดี๋ยว โอเคเคลียร์แล้วจ้า มาเลยจ้าจัดมาเลย โอเคมา ไปกันต่อ ตรงนี้มันป่าที่ไหนวะที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ นั่นแหละนะโอเคเจอลวดหนามต่ออีกแล้วนะ ตรงนี้เป็นฐานอาวุธมันมาเดี๋ยวดูได้มีอะไรให้เก็บมั่ง โอเค เปลี่ยนเป็น automatico เดี๋ยวกระสุนผมจะหมดแล้วเปลี่ยนก่อน อ๋อไม่ได้เปลี่ยนอาวุธเดียวกันนี่หว่าโอเคเก็บกระสุนนะเฮ้ย
Hey,
ปืนนี้ได้ข่าวว่า เจ๋ง
come over here.
เฮ้ยมานี่ดิ เอาเรียกกูเหรอได้เอาเจออาวุธนี้กูมีอยู่แล้วโอเคมันเรียกเรานะ มาไอ้บ้า
Pull yourself together.
มานี่เร็ว
We're counting on you getting us through this.
เรากำลังฝากความหวังใน ให้เราไปด้วยกันนะ
Watch yourself. We'll deal with this.
โอเคระวังตัวไว้ เดี๋ยวเราจะจัดการตรงนี้เอง อ๋อ ทำไมมามันทะลุผ่านลวดหนามไม่ได้โอเคไม่มีเราทำอะไรไม่ได้สักอย่าง
I can't see a damn.
มา มองเห็นเลย edward โอเค มันพูดประโยคเดิมนะ
Get up front and lead us through. Don't get too far ahead.
บอกว่าให้ไป สำรวจก่อนแล้วก็อย่าไปไกลมาก ไปสำรวจกัน ตรงนี้มีอะไรอุ้ยสร้างรถถังอีกแล้ว นี่มันรถถังเดียวกันของเราเลยนะคือที่มาก่อนนะเนี่ยแต่ว่าไม่มี edward มาด้วยไง <laughs> ไม่มี edward คอยสำรวจหรือมันน่าจะมีคนอื่นแทนเปล่าวะ ไม่ยอมวิ่งมาดูก่อนก็ โดนปืนสนามมันยิงนะ โอเค มันได้ทำแบบเดียวกันหมดเลยคือแบบเจอด่าน checkpoint เจอด่าน checkpoint ซุ่มเจอด่าน checkpoint อย่างเงี้ยนะโอเคได้ไม่เป็นไร ย่องมาก่อน นี่มีตัวหนึ่งโอเค stealth หน่อยก็ได้ โอเคมันยังไม่รู้นะว่าเราอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตบแม่ง อย่างเงียบ วันนี้เสียงดังไม่ได้นะโอเคเสียงดังไม่ได้ต้องพูดเบาๆครับ โอเคไม่ต้องนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเห็นแล้ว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 โอ้โห มันเงียบมากผมไม่มีอาวุธเก็บเสียงนะแง่แล้วยุคนี้มันจะไปมีที่ไหนแล้ว โอเคโอ้โหดูดิมันเห็นไวมากอะ alert โคตรไวเลยโอเคเดี๋ยวผมไปเก็บตัวนั้นก่อนแล้วกัน ย่องมาตรงนี้ รู้ระทึกมาก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า alert อย่า ทันเปล่าวะโอ้โหไม่ทันว่ะเฮ้ย โอเคไม่เป็นไร นี่ไงปืนนี้ยิงแล้วกัน เอ้ยโอ้ยหมุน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  โอ้โหโอ้โห แม่งต้องใจเย็นสุดๆอ่ะมันจะยิงโดน โอเคปืนโอ้ปืนสนามมันอยู่นู่นโอ้ย โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วโอ้ยโอ้ย หลบก่อนโอ้โหนั่นเรายิงป่ะนั่นอ่ะ โอเคแล้วเรารีละโอ้โห เย้เท่ ใช้นิวเคลียร์ยิงป่ะเนี่ยมันแรงจังโอเคเดี๋ยวโอ้มันออกมาละ โอ้ย มาไหนมีตรงไหนอีก โอเคโอ้ยหลบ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 โอ้โหเกือบโดนละ นี่ยิงแบบแถบไฟ โอเคมาเคลียร์ละ เคลียร์ป่าวะ โอ้นี่มันมีให้เราหยิบเยอะแยะเลยนะเนี่ย อันนี้ปืนพกอย่าไปใช้เลย <laughs> สู้ยาก โอเค เดินต่อไป รถยังอยู่ดีนะยังไม่พังเดี๋ยวผมหยิบไอ้นี่ก่อน นี่กล่องก่อน เงืดเงืดเงืดโอเค ไปกันต่อ เอาไปต่อดีวะ <laughs> รออะไรอ่ะอ๋อขวางอยู่โอเคโทษที มาผมต้องสำรวจไปต่อนะ เจอด่านอีกแล้วโอเค รอ สะพานที่ดูมีแววว่าน่าจะหัก <laughs> จะพังอีกแล้วหลังจากที่รอบแรกเราเดามั่วไปว่ามันต้องพังเกือบไม่พังเฉยเลย โอเคไหม เร็วๆดิขับให้มัน เร็วๆหน่อย
No bad on that one, Edwards. We're nearly out the woods now.
โอเคเราเกือบจะออกจากป่าแล้วตรงนี้ไม่เร็วใช่ไหม
According to the map, we should soon be out of these sodding woods.
จาก แผนที่ เราน่าจะออกจากป่าบ้านนี้ได้แล้วนะ
We need to get across this here bridge and then
เราต้องข้ามสะพานนี้ไป มันก็น่าจะอีก ไม่ไกลแล้วล่ะ
still need to scout up ahead.
แล้วต้องให้นะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหสะพานเยอรมันอยู่บนสะพาน edward ไปเลย โอเค ไปแล้วไปแล้วปืนมันยิงไม่ถึงเราไปไปไปอะไรล่ะโอ้โหไปก็ตายห่าดิ ให้ผมลงข้างล่างเหรอ เดี๋ยว เอาเดี๋ยวเอาโอ้โหโอเคโอเคโอเคโดนก่อน โอ้โหเข้าใจแล้ว กูตายห่าแล้วรถถังผมจะพังแล้วเว้ย ทำไงวะทำไงทำวะโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เยอะขนาดนี้บ้าเหรอ ไปก็ตายดิ โอ้โหโอ้โหดูดิอย่างยากอ่ะแล้วดูมันปาโอ้ตายแล้วพังแน่เลยลักษณะ อ่ะเดี๋ยวกูฮิวก่อนโอเคไข ฮิวสู้อ่ะเอาดิมามึงปาได้มึงปามา กูไขฮิวสู้อ่ะโอเค มาหลบแม่งตรงเนี้ย โอเคอย่าให้มันระเบิดรถเราได้ ยังไงก็มันเยอะเหลือเกินน่ะ นี่เหรออยู่ตรงนี้ปะอ้าว ตายหาหมดเฉยเอ้า โอเคเป็นแทงไม่ไหวเป็นซับแม่ง หิวให้รถอย่างเดียวให้รถแม่งแทงไปโอ้แทงตามชื่อจริงๆรถถัง โอเคไปตรงนี้ต่อ โอ้ใกล้จะพ้นป่าแล้วนะเขาบอกว่าตามแผนที่อ่ะ โอเคมา ไปต่อไปต่อ จะมีอะไรผมมาสะพายกูอีกเปล่าวะเนี่ยอย่านะเว้ย โอเค มา โอเคเดี๋ยวเอาหยุดไหมอะ
There's a bunker on the ridge up ahead.
มีบังเกอร์อยู่ข้างหน้าเหรอดูเหมือนกันไว้แน่นหนามาก
Looks well defended, too. Those field guns could quickly ruin our day.
ปืนภาค สนามนั้นมันจะน่าจะจัดการเรา อย่างไวเลย
You go in, clear out those guns, we'll move up and finish.
นายไปจัดการ ปืนนั้นก่อนแล้วกัน เราจะตามไปหลังจากเสร็จงานเอ้าไอ สรุปให้เราโซโล่เหรอ ยิงแม่ง <laughs> ไม่ตายด้วย โอ้ตายแล้วโอเคโหเราต้องโซโล่จริงๆเหรอ เอาจริงเหรอ โอ้ได้ภาพสวยมากภาพสวยมากครับมุมนี้ มันใช่เวลาไหมเนี่ย โอเคข้างหน้ามีบังเกอร์นะ โอ้เราจะหาทางพังบังเกอร์ยังไงวะเนี่ย โอเคไปต่อ โอ้โห นี่คือให้กูเคลียร์หมดนี่จริงๆอะนะ <laughs> คือมึงไม่คิดจะช่วยกูเลยเหรอ โอ้เดี๋ยวทำไมมันเงียบแปลกๆวะโอ๊ยนั่นอ๋อมันมี sniper อยู่ครับมันสังเกตการอยู่ โอ้โหเปิดมาเจอแต่ค้อน เจอค้อนอีกแล้ว เมื่อกี้ระเบิด ตัวนี้มีอะไรมั่ง โอเคเมื่อกี้มันระเบิดไดนาไมต์ป่ะ ตัวนี้ M1918 โอเคเดี๋ยวผมเติมก่อน โอ้แล้วตรงนั้นมัน sniper ซุ่มอยู่ใช่ป่ะนั่นน่ะเห็นป่ะยัง alert อยู่เลย อ๋อมันเดินลับหลังไปแล้วนะโอเครับหลังมีอะไรกันลับหลัง โอ้โห ของแรง โอเคนี้ ว่ากระสุนน่าจะพออยู่แล้วโอเคไป เพราะเราต้องซุ่มแบบซุ่ม รอบยิงมันก่อนนะอย่าให้มันรู้ตัวได้อะแต่มันรู้ไวเหลือเกินเอาจริงๆ ค่อนข้างยากเลยอะ โอเคเดี๋ยวผมซุ่มก่อน แอด โอ้โหตรงนี้ก็มีว่ะ ตรงนี้ก็มีว่ะ เดี๋ยวปืนนี้ผมมีดาบปลายปืนว่ามีนะ ผมพุ่งไปจิ้มแม่งเลยเดี๋ยวคานก่อนขอคานก่อน โอเคมา ลุกลุกลุกก่อนลุกก่อน โอเค มันน่าจะมี 2-3 ตัวนะ โอเคมันไม่รู้ตัว เอามาเอาอีกตัวเอาอีกตัว <laughs> นุกไปอยู่ในชาร์จโอเค มาแบบนินจา เอาวืดไอเวน โอ้ตายวืดเฉย โอเคแต่มันมีแค่ 2-3 ตัวนะรู้สึกมันไม่ alert มากโอ้โห 2-3 ตัว โอ้โหโอ้เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นไม่ผิดใช่ไหม มันมีรถถังด้วย เอาแล้วจะพังไงอ่ะโอ้โหโอ้โห ไอเดี๋ยว เล่นใหญ่มากเร็วลบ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  โอเค ผมมีอาวุธต่อต้านรถถังบ้างไหมเนี่ย โอเคยิงแม่งโอเคหลบก่อนหลบก่อนผมว่ามันน่าจะต้องมีระเบิดตรงนี้บ้างปะ นี่ไงเจอแล้วของใหญ่ มา ตีไงปาไป โอ้โหมันยิงไม่โดนยิงโคตรไม่แม่นเลยมัน ไหนไหนไหนไปไหนหมดแล้ววะเดี๋ยวไดนาไมต์เหรอโอเค เนี่ยจับเตือนตามติดแม่งอะตามติดชีวิตรถถัง โอ้ยอย่าหนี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 เดี๋ยวหยุดโอ้โหลายแฟนตาซีอีกแล้วมาหยุดแล้วใช่ไหม กด โดนเข้าไป ใกล้พังละดอกหนึ่ง เดินหันหลังก่อน อย่างเท่เป็นไง เดี๋ยวฮิวก่อนฮิวรถก่อนเอ้าอันนี้ค้อนผมหายไปแล้วเหรอ เอ้าตายหาแล้วจะฮิวรถยังไงวะเนี่ย จะบอกผมกดมาเยอะเกินไปจะ
Will be more on the way. Look around for anything useful.
มัน ยังมีอีกเยอะหาอะไรที่มันเป็นประโยชน์มาก อะไรเป็นประโยชน์อะ
Reinforcements pouring in.
โอเคกองหนุนมันจะมาแล้ว เมื่อกี้เหมือนผมเจอของแรงว่ะ เนี่ยเหรอโอเค ปืนจรวดนะ โอเคนี่ยิงอย่างงี้ถ้าไม่ผิดนะต้องหมอบก่อนปืนนี้มันแรงถีบสูงมาก เดี๋ยวผมปาระเบิดต้านมันก่อนแล้วกัน มันผมจะทำค้อนหายไปแล้วไม่รู้ไปเปลี่ยนกับอาวุธไหนโอ้โหบึมเลย ยัดปายัดเลยปายัด ชื่อปายัดโอเคปะ แหกปากกันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่ต้องทำไงอะต้องเอาปืนยิงทะลุเข้าไปเหรอไหนลองดิ โอเคเดี๋ยวผมมอบกันนะ โอเคไม่พังวะ ตายละตายละตายละ มันมีรถถังมาเสริมใช่ไหมเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนั่นไงโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเอาแม่งยิงเก็บซะแล้ว ไม่รอกูเลย เดี๋ยวอย่าลัดไม่ลัดช็อตแม่ง ระเบิดตะการตามาก หรือว่าผมไม่เอาประแจใช่ประแจป่าวะค้อนมาทุบรถซ่อมก่อนดีกว่า เก็บอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่มีเลยกล่องนี้ป่ะ โอ้โหโคตรโชคดีเจอด้วย มาซ่อมก่อนซ่อมก่อนจะพังแล้วโอ้โหถ้าพังนี่ mission จบเลยนะเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยโอเคโอเคโอเคฮิวก่อนฮิว healing boost healing boost hero never die ซ่อมก่อน แวดโอ้โหเสร็จเรียบร้อยมายิงไปเลยเดี๋ยวกูซับให้ อย่าให้มันทำลายได้รู้แล้วรู้แล้วมันกูก็จะโดนทำลายเหมือนกัน โอ้โหเลือดลดเยอะ โอเค เดี๋ยวซ่อมก่อนซ่อม <laughs> แม่งเป็นทั้งซับทั้ง offense ในเวลาเดียวกันเลยกูเนี่ยโอเคมา เอาเคสแล้วเหรอ ยิงแม่นยังโอ้แล้วมึงโผล่มาอย่างงี้ไม่โดนเขายิงตายหาเหรอ โอเคแล้วระวังให้ดีนะ edward พวกเยอรมันกำลังมาแล้ว ไหนมั่งโอ้โห ตรงนี้ค่อนข้างจะตึงเลยนะ ไป ตอนไหนต่อพวกเยอรมันกำลังมาแล้ว โอ้โหนั่นไงมัน spot ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนี่นะยิงโอ้โห มันขนมาเต็มคันรถเลย โอเคโอเคว่าผมถอยกันดีกว่าวะถอยไปตั้งหลักก่อน มาตรงนี้ทางนี้ทางนี้ หลบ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 เดี๋ยวมันยิงมาละ โอเค เดี๋ยวอุ้ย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 โอ้โหได้ไปแล้วหนึ่งตัว โอ้โหโอ้โหดูดิดูดิดูดิเดี๋ยว เฮ้ยไม่ตาย ตายแล้วโอเค โอ้ยไหนเดี๋ยวมีคนใช้ปืนเหรอใช้ปืนต่อต้านเมื่อกี้เหรอ ไหน โอเคเอาโหรถถังผมไปซ่อมก่อนแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวจะพังแล้วจะพังแล้วมาฮิวฮิวฮิวเดี๋ยวกูฮิวให้โอเคมึงแทงไป โอ้มันกำลังระเบิดเรารู้แล้ว มาฮิวอยู่ใจเย็น เอ้ามึงเคลียร์เองไม่ได้เหรอเนี่ยกูไม่มีอาวุธแล้ว โอ้ยตายแล้วตายแล้วต้องไปซ่อมต่อ โอเคผมว่าเดี๋ยวมันน่าจะยิงกันเองได้ <laughs> ผมแค่มีหน้าที่ซ่อมอย่างเดียว อุ้ยไม่ได้การละงานนี้ โหตายแล้วมันเยอะมากอ่ะ โหมันยากจังวะ <laughs> นี่มากี่คันเนี่ยโอ้โหโดนอีกแล้ว โอ้ไม่เป็นไรมึงรับได้อีกเยอะกูซับอยู่ <laughs> นี่ขายเข้าไปขายเข้าไป เอ้ยผมว่าไอเนี่ยน่าจะเอาไปทำอะไรได้บ้างวะโอเคโอเค มันซ่อมได้มันก็ต้องพังได้เว้ย นี่ไง ขายนี่ทุบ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  <laughs> คอนพิเศษเจอโยเนียมา โอเคเวล
That's enough fun and games for
วันนี้พอมากเลยวันอังคารเนี่ยมาขับต่อ
Get in and drive, Edwards.
edward ไปทาง นี้ดีกว่า
Let's get out of here.
มาในที่สุดเราก็ได้ขับสักที เกมนี้สนุกมากพอ ละ
I wouldn't believe it if I hadn't seen that myself, Edwards.
ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉัน
You did well, son.
เห็นเจ้านั่น edward ทำดีๆมาก เฮ้ยเอาเป็นไรเป็นไรติดเหรอ ไป รอดสักที โอ้ยโคตรยาก จะบ้าตาย อย่างยากเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยมาเป็น cutscene ละ เอ้ยกระตุกพอขึ้น cutscene อะไรมันกระตุกทุกทีเลยไปแล้วเนี่ย ไอต่อ อ๋อเอา Jesus ให้ตายสิเบสอย่าล้อเล่นนะอย่าล้อเล่นนะเบส โอ้ย edward เป็นอะไรมันเป็นอะไร
She needs new spark plugs.
โอเคต้องการไขควงใหม่เดี๋ยวนะ spark plug ไม่ใช่ไขควงดิน็อตใหม่ ดูก่อนเช็ค
Check how far that village is.
ดูซิว่าหมู่บ้านอยู่ไกลแค่ไหน ไกลแค่ไหนอะอ้าวโอ้โหจ่าแม่งจะไม่ไหวอยู่แล้วอะ
Can you see it, son? Can you see the village?
เห็นไหมเห็นไหมเห็นหมู่บ้านไหมครับครับ ครับผมเห็นแล้วครับ
Yes, I see it.
And what about our tanks? Can you see any of our tanks down there?
แล้วรถถังของ เราอะเห็นรถถังมันไหมโอ้ยเห็นคันเบอเริ่มเลย edward
Yeah.
เอ๊ะใช่
But they're not ours anymore.
แต่ว่ารถถังมันไม่ใช่ของเราแล้วอ๋อรถถังเราโดนยึดเหรอ อ๋อที่บอกว่า อ๋อที่ต้องส่งกำลังมาช่วยนะ
Sounds like
ดูเหมือน
whatever Bess needs is down in that village.
ยังไงก็ต้องไปที่นั่นอะไปที่หมู่บ้านอะ ยังไงก็ตามเบสก็ต้องไปเอาละ
Let's go, Edwards.
ไปเลย edward งั้น โอ้โห คือคำสั่ง คือไปกันเถอะ
Let's go.
เราต้องมาช่วยที่นี่นะใช่ปะที่เมืองของฝรั่งเศสโชคดีนะ ผมว่าจ่าแม่งไม่ไหวละเลยประมาณนี้ใช่ปะ มืดด้วย โอ้โห
Come over here.
มาเลยตรงนี้สิ กูก็ยังมีแค่ปืนพกกระบอกเดียวประแจง งู
That tank is going nowhere and he'll be dead by morning. We're fucked.
เราซวยแน่
What's it? You're just going to abandon the mission, are you?
เดี๋ยว จะ เราทำภารกิจเหรอ
Don't you get it? Finch, Pritchard, all of us.
ไม่เข้าใจ ฟินพิชาดพวกเราทุกคน
We've been fucked all along.
เราตายมาเยอะแล้ววันเนี้ย
If that's what you want, McManus,
แล้วนายต้องการอะไรแม็กมานัส
then just go.
งั้นก็ไสหัวไปดิไปไหนก็ไป
Don't you ever talk to me like that.
อย่ามาคุยกันนั้น
I've ran more fucking missions than you have had hot dinner, son.
ฉันทำภารกิจมา มากกว่านายอีกนะไอ้โง่
McManus, just fucking go.
แม็กมานัสงั้นมึงไสหัวไปเลย โอเคมันไม่เอาด้วยนะมันบอกว่ารถถังเนี่ยจะพาเราไปที่ไหนก็ไม่รู้ โอเคถ้าหนีก็มีแต่ตอนเนี้ยแต่ เราไม่หนีนะ
Well, so much for we're all in this together.
อ๋อสมมติ for you
All right, find the parts, get the tank running,
เอาละ ก่อนอื่นก็หาชิ้นส่วน ให้
don't die.
รถถังวิ่งต่อได้อย่าตายก็แล้วกัน โอเคครับผมต้องไปไอ้นี่นะแยกชิ้นส่วนพวกรถถังพวกมันอ่ะแล้วก็เอาชิ้นส่วนรถถังมาทำให้รถถังไปต่อได้โอ้โห แล้วคุณดูดิอย่างเยอะเลย โอ้ตายแล้ว ค่อนข้างเยอะมากอ่ะ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงเมืองที่เป็นเป้าหมายของเราแล้วนะเดี๋ยวผมขอสรุปก่อนก็คือตอนแรกเนี่ยไอ้จ่าคนเนี้ยมันสั่งให้เราตั้งใจจะมาช่วยที่หมู่บ้านนี้ ถ้าจะไม่ผิดเป็นของฝรั่งเศสนะซึ่งคือเพื่อนเรากำลังโดนล้อมอ่ะแล้วมันถามว่าเราเห็นรถถังไหมเมื่อกี้รถถังของเราอ่ะ edward ก็บอกว่าเห็นนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ของเราแล้วก็คือเราโดนโด้รถถังไปหมดเรียบร้อยแล้วและตอนนี้คือภารกิจเราแบบไม่รู้ไอ้รถถังคันเนี้ยมันจะไปไหนต่อแล้วอะอย่างที่ไอ้เพื่อนเราคนเมื่อกี้บอกนะแล้วตอนนี้คือคนเราก็ตายไปเยอะแล้วไงมันก็เลยแนะนำให้เราหนีไปกับมันให้เราหนีให้เราถอยนั่นแหละซึ่งเราก็ไม่ยอมนะเราก็ต้องผ่านไปให้ได้อะเพราะไม่งั้นจะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ได้ไงประมาณนั้นคือเราแม่งรักชาติไงมีความรับผิดชอบแต่หมอนั่นมันทิ้งเราไปแล้ว โอเคซึ่งตอนนี้ก็เหลือ เรากระจ่ากับรถถังที่แม่งวิ่งไม่ได้ ก็อยู่2คน1ตัว1คันนะซึ่งตอนนี้เราต้องเข้าไปในหมู่บ้านนั้นเพื่อแย่งชิงชิ้นส่วนมาซ่อมรถถังนะเพราะว่ามันตายไปแล้วทำอะไรไม่ได้เลย แน่นิ่งปล่อยให้จ่านอนอยู่คนเดียว โอเคแต่ว่าผมดูลักษณะแล้วเนี่ยถ้าจะยาวแน่เลยถ้าบุกเข้าไปนะโอเคเดี๋ยวผมขอพักตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันต่อใน part หน้าครับว่าผมจะมีชีวิตรอดกลับมาและเอาชิ้นส่วนมาซ่อมรถถังได้ไหมโอเคสำหรับวันนี้ไว้เจอกันสวัสดีครับ